วันพรุ่งนี้คุณมีสอนกี่โมงอ่ะผมจะได้ไปส่ง
แต่พรุ่งนี้คุณต้องเข้าบริษัทไม่ใช่เหรอคะ
อืมไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยนี่ผมก็ไปส่งชาที่มหาวิทยาลัยก่อนไงแล้วผมก็ค่อยเข้าบริษัทก็ได้ คุณสอนเสร็จกี่โมงอ่ะ
บ่ายๆก็เลิกแล้วล่ะค่ะแต่ว่าพรุ่งนี้ชามีนัดกับเด็กพอดีผู้ปกครองเขามาขอให้ช่วยสอนพิเศษให้เพราะเด็กมีปัญหาก็เลยต้อง drop เรียน ชาน่าจะเลิกเย็นหน่อยนะคะ
ผู้ปกครองคนนี้ชื่อคุณรังรองหรือเปล่า
ใช่ค่ะเด็กที่จะมาเรียนเนี่ยเป็นน้องสาวของคุณรังรอง คุณรู้ได้ไงคะ
คือเมื่อวานนี้ผมไปตามหาคุณที่มหาวิทยาลัยแล้วผมก็ไปเจอคุณรังรองเนี่ยกำลังตามหาคุณอยู่เหมือนกัน คุณดูเด็กคนนี้ให้ดีๆเลยนะ เท่าที่ผมเห็นนะ ไม่น่าจะธรรมดา
ทำไมคุณถึงคิดว่าไม่ธรรมดาล่ะคะ